ครับวันนี้ก็พบกับผม Tiger zaza Game D Channel นะ วันนี้ผมก็ไม่ได้มารีวิวเกมนะครับ ก็มาสอนวิธีการเพิ่มความเร็วโทรศัพท์ครับ ผมใช้โปรแกรมนี้นะฮะ เป็นโปรแกรมอ่านไม่ออก Seeder นะครับ ก็เข้าไปเลยครับ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันจะขึ้นมาสองอันอย่างนี้ ให้คุณกดติ๊กอันแรกเข้าไปอย่างเงี้ย
ด่ากูตายกูเสย
แล้วก็กดเปิดหนึ่งครั้งนะฮะ ถ้าเราจะแคสเกมให้เลือกX E E N E อะไรเนี่ย แล้วก็ปิดนะฮะ แค่นี้ครับเรียบร้อยครับ เพิ่มความเร็วได้นะฮะ เล่นเกมแบบ ไม่กระตุกนะฮะ โดยเฉพาะ Minecraft นะฮะ วิธีการโหลดก็เข้าไปใน 4share ครับ แล้วก็ค้นหาเข้าไป
X X X
แล้วก็ พิมพ์ชื่อเข้าไปครับ Seeder พิมพ์ไปตามนี้ฮะ รอสักครู่นะครับ ถ้าเน็ตใครเร็วก็มาไวอย่างไวเลยครับ ถ้าเน็ตเร็ว ถ้าเน็ตช้าก็อย่างนี้นะครับ เต่า อะไรนี่ ทำไมมันช้าอย่างนี้ รู้สึกว่ามันจะช้านะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ให้คุณกดเข้าไปอันแรกครับ เนี่ย อันแรก แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะฮะ รอให้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้ง แล้วก็ทำอย่างที่ผมบอกขั้นตอนทุกขั้นตอนเลยนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็มาแนะนำนะฮะวิธีการเพิ่มความเร็วนะฮะนี่ก็สวัสดีครับ